โปรแกรมที่มาและความสำคัญในปัจจุบันภาคการเกษตรมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศ อย่างไรก็ตาม เกษตรกรต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เช่น การแพร่ระบาดของโรคในพืช เทคโนโลยีโดรนและปัญญาประดิษฐ์ได้รับความสนใจอย่างมากในการนำมาใช้ในภาคเกษตรกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและต้นทุน โดรนสามารถใช้ตรวจสอบพื้นที่ทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว และ เอ ไอ สามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อระบุโรคในใบข้าวได้อย่างแม่นยำ โครงการนี้จึงมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าวเพื่อช่วยในการเกษตรในการตรวจสอบและวิเคราะห์ทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ Objective วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา เอ ไอ สำหรับวิเคราะห์และตรวจจับโรคในใบข้าวโดยใช้เทคโนโลยี Deep Learning ร่วมกับ Internet of Things อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาโดรนตรวจสอบพื้นที่ ของการปลูกข้าวและเก็บข้อมูล จากภาพถ่ายของอากาศ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง โดรน สอง คอมพิวเตอร์ สาม โทรศัพท์นะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการดำเนินงานครับ หนึ่ง Sira Call สาม แอปพลิเคชัน ไลน์ วิธีการดำเนินงานนะครับ โดยเราจะมี สอง วิธีในการดำเนินงานนะครับ โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ หรือว่าวิธีที่หนึ่งนะครับ เราทำการบินโดรนไปพื้นที่ทางการเกษตร โดยจะส่องกล้องมาจากมุมสูงนะครับผม เพื่อให้เห็นพื้นที่ นาหรือว่าพื้นที่ทางการเกษตรนะครับ เมื่ออัดคลิปหรือว่าบินโดรนแล้วนะครับ ก็จะเอาคลิปไปประมวลผลที่โปรแกรม Sira Call เพื่อให้เกษตรกรดูว่ามีพื้นที่ตรงไหนเป็นจุดเสี่ยง หรือว่ามีพื้นที่ตรงไหนเป็นโรคและเป็นพื้นที่จุดเสี่ยงที่ต้องควรรักษาหรือว่าควรบำรุงนะครับผม และขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อเกษตรกรนะครับ รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่จุดเสี่ยงนะครับ เกษตรกรก็จะทำการถ่ายรูปหรือว่าไปที่พื้นที่จุดเสี่ยงตรงนั้นก่อน แล้วก็จะถ่ายรูปใบข้าว เพื่อเช็คว่า ข้าวของตนเอง หรือว่าโรคข้าวของตัวเองเนี่ยมีเป็นโรคข้าวหรือเปล่านะครับ มีการแพร่ระบาดข้าวหรือเปล่า มีการแพร่ระบาดเป็นโรคข้าวหรือเปล่าตรงนั้นนะครับผม แล้วก็เกษตรกรเมื่อส่งรูปไปทางแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วนะครับผม ก็ทางของ Sira Call นะครับ ก็จะประมวลผลนะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนไปทาง ไลน์ ของทาง เกษตรกรอีกครั้งนะครับ หรือว่าในหน้าที่นี้เรียกว่าแชทบอทนั่นเองนะครับผม เกษตรกรก็จะสามารถรับรู้ได้นะครับว่าเป็นโรคข้าวโรคชนิดใด แล้วก็จะทำการรักษาหรือว่าดำเนินการได้อย่างทันท่วงทีนะครับผม
วิธีการดำเนินงาน เราจะทำการสร้างโมเดลด้วยการนำรูปภาพโรคใบขีดโปร่งแสง โรคใบขีดสีน้ำตาล โรคใบไหม้ โรคใบสีส้ม มาทำการ label ชื่อโรคให้กับชนิดโรคของข้าว และทำการ train ด้วยกล่อง Deep Train บนแพลตฟอร์ม Sira Core เมื่อทำการสร้างโมเดลเสร็จนั้น ก็จะทำการนำโมเดลมาทำการเขียนโปรแกรมบนแพลตฟอร์ม Sira Core การตรวจจับโรคในใบข้าว จะให้ผู้ใช้งานทำการส่งรูปภาพโรคในใบข้าวไปยัง ไลน์ บอท Sira Core นั้นก็จะทำการตรวจจับโรคในใบข้าวว่าเป็นลักษณะของโรคไหน และจะทำการแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้งานว่าโรคนี้คือโรคอะไร บอกสาเหตุของโรค อาการของโรค วิธีป้องกันและแก้ไขปัญหา ในส่วนของตัวโปรแกรมนั้น ภายในหน้าจอก็จะมีการ label ชื่อของโรคและจำนวนจุดของโรคที่กล่อง label และจะทำการแสดง แอล อี ดี สีแดงขึ้นมา เพื่อเป็นการบอกว่านี่คือการตรวจจับเจอโรคในใบข้าว Detection Drone จะเป็นการนำโดรนบินขึ้นไปเพื่อดูภาพมุมสูงบนไร่นา เพื่อนำภาพนั้นมาแสดงบนโปรแกรม Sira Core โปรแกรม Sira Core นั้นจะทำการ Detect ในส่วนพื้นที่ไร่นาที่ผิดปกติและพื้นที่ที่ดี งานจากการดำเนินโครงงานได้มีการพัฒนาและทดสอบระบบโดรนสำหรับการตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูกข้าว โดยโดรนสามารถบินเก็บภาพถ่ายทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถส่งข้อมูลไปยังระบบวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนของ เอ ไอ สำหรับการตรวจจับโรคในใบข้าว ระบบสามารถวิเคราะห์ภาพถ่ายและจำแนกโรคต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ โดยมีอัตราความถูกต้องสูงกว่าระบบการตรวจสอบด้วยสายตาของเกษตรกร นอกจากนี้ยังได้มีการทดสอบใช้งานจริงในแปลงนาทดลอง ซึ่งพบว่าระบบสามารถช่วยให้เกษตรกรตรวจพบโรคได้เร็วขึ้น ลดการใช้สารเคมีที่ไม่จำเป็น และเพิ่มผลผลิตของข้าวได้อย่างมีนัยสำคัญ จากผลการดำเนินงานดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีโดรนและ เอ ไอ สามารถช่วยพัฒนาการเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะนำไปต่อยอดใช้งานในระดับที่กว้างขึ้นได้ในอนาคต ผลการดำเนินงาน โครงงานนี้ได้พัฒนาและทดสอบระบบโดรนร่วมกับ เอ ไอ ในการตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูกข้าวและตรวจจับโรคในใบข้าว พบว่าระบบสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดเวลาและต้นทุนในการตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูก รวมถึงช่วยให้เกษตรกรสามารถจัดการโรคพืชได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งนำไปสู่การลดการใช้สารเคมีที่ไม่จำเป็น และเพิ่มผลผลิตของข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ของโครงงานแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในภาคเกษตรกรรมได้อย่างกว้างขวาง และมีโอกาสในการพัฒนาต่อยอดในอนาคต